ศิลปะการพูดให้เหมือนนั่งในใจคน โดยสำนักพิมพ์ AMARIN HOW-TO นะครับ ผู้เขียนนี่ก็ชื่อคิมยุนนา แปลโดยคุณอาสยา พิมพ์เป็นครั้งที่ 3 แล้วครับ ราคาเล่มละ 245 บาท หนังสือเล่มนี้ครับ มันเกิดขึ้นมาจากคำถามของผู้เขียนที่เขาถามตัวเองว่าทำไมคนเราอายุมากขึ้น แต่ยังคุยอย่างคนมีวุฒิภาวะไม่ได้ ยิ่งอายุเยอะยิ่งห้ามตัวเองในการพูดไม่ได้ ข้อความนี้ครับผู้เขียนเขาเขียนไว้ในหัวข้อการรับผิดชอบต่อคำพูด จุดเด่นของหนังสือเล่มนี้ครับ ไม่ใช่เป็นหนังสือที่สอนเทคนิคการพูด แต่เน้นเรื่องทัศนคติซึ่งจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของคำพูดครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าในหนังสือเล่มนี้ครับ มันเลยมีคำว่าชามคำพูด แล้วก็เป็นจุดเด่นที่ทำให้ผมเนี่ยพอเปิดอ่านปุ๊บเห็นคำนี้แล้วก็รู้สึกสะดุดใจ พอสะดุดใจปุ๊บเราก็เปิดไปเรื่อยๆครับ ก็เจอคำว่าเรื่องการฟัง ทีแรกก็จะซื้อมาเพราะว่าสนใจเรื่องการฟังอยากหาอ่าน แต่ปรากฏว่าพอเปิดอ่านไปครับ เพียงแค่ประมาณ 2-3 บทแรกเนี่ยครับ ก็รู้สึกคุ้มมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในเล่มแต่ละบทแต่ละหัวข้อมีอะไรกันบ้าง ในส่วนของคำนำเนี่ยก็จะพูดถึง keyword ของเล่มนี้ก็คือชามคำพูด คำว่าชามเนี่ยก็แปลว่าจิตใจ อย่างที่บอกนะครับว่าเล่มนี้จะทำให้เรา ทำความเข้าใจเกี่ยวกับทัศนคติ แล้วก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของคำพูด ทัศนคติก็คือสิ่งต่างๆที่มันอยู่ในใจเรา ก็คือสิ่งต่างๆที่มันอยู่ในชามนั่นเอง ไม่งงเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาถึงบทนำซึ่งผู้เขียนเป็นคนเขียนบทนำเนี่ยเขาก็จะบอกว่าคำพูดมีผลกระทบต่อจิตใจ การที่เราไปเรียนเทคนิคการพูดเนี่ยมันใช้ไม่ได้หรอก เพราะว่า คำพูดมันเหมือนตัวตนของเรา มันสั่งสมมานานทำให้เราพูดแบบนี้ แล้วเราก็พูดมันออกไป เพราะฉะนั้นเราจะมาเปลี่ยนมันชั่วข้ามวันข้ามคืนชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ยไม่ได้ แต่การเปลี่ยนแบบยั่งยืนที่สุดก็คือการเปลี่ยนข้างในเรา เปลี่ยนเรื่องทัศนคติ เปลี่ยนเรื่องจิตใจของเรา แล้ว ท่าทีหรือลักษณะการพูดของเราเนี่ยจะเปลี่ยน ในบทที่ 1 ก็จะพูดถึงการทำความรู้จักเรื่องชามคำพูดนี่แหละครับ ก็คือเขาจะปูเรื่องให้เรารู้ว่าชามคำพูดเป็นอะไรคือยังไงบ้าง ส่วนที่ 2 ก็จะพาไปทำความรู้จักเกี่ยวกับสิ่งที่มันเชื่อมโยงกับชามคำพูด นั่นก็คือความรู้สึก ชุดความคิดแล้วก็นิสัยการพูดนะครับ แค่คุณผู้ชมได้อ่าน2ส่วนนี้ผมว่าคุ้มมากๆแล้วครับ เพราะว่าผมอ่าน2ส่วนนี้ผมชอบมากนะครับ แล้วมาถึงส่วนที่3 ส่วนที่4เนี่ยก็เป็นเรื่องของการฟังและการพูดเนาะ ส่วนที่ 5 ก็เป็นส่วนสรุปรู้จักเข้าใจคนมากขึ้น เอามาดูที่เด่นๆนะครับที่ผมโน้ตไว้คำพูดที่ทำร้ายจิตใจเนี่ยครับมันจะเป็นคำพูดที่ทั้งฝังลึกแล้วก็ทิ้งบาดแผลไว้ในใจสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะกับคนที่ใกล้ชิดแล้วก็เพราะว่าเราเนี่ยไม่ต้องเสแสร้งเราพูดโดยที่ไม่ต้องเสแสร้ง มันก็เลยเป็นเหตุผลว่า ทำไมเราถึงพูดถึงทำแบบนี้ ต่อมาก็คือลักษณะของการใช้คำพูดเนี่ยมันก็มีอยู่2อย่างคือพูดเพื่อดูแลความสัมพันธ์ กับพูดเพื่อใช้ชี้นำหรือควบคุม อันต่อมาก็จะเป็นพูดถึงเรื่องความจริงใจครับที่เขาบอกว่า ความจริงใจก็เปรียบเสมือนน้ำที่ไหลผ่านท่อที่มัน ปนเปื้อนไปด้วยสนิมน้ำมันก็เลยกลายเป็นน้ำไม่สะอาดเพราะฉะนั้นอย่าอ้างความจริงใจ แล้วในบทนี้ก็มีส่วนหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือว่า คำพูดเนี่ยมันจะเชื่อมโยง3อย่างเนาะเชื่อมโยงว่า เรามองตัวเองยังไง เรามองผู้อื่นยังไง เรามองโลกยังไง ความรู้สึกความคิดนิสัยการพูดเนี่ยมันเป็นปฏิกิริยาร่างกายระหว่างพูด เราไม่สามารถเลือกที่จะรับรู้ว่าเราอยากรู้สึกเราอยากรับรู้เฉพาะความรู้สึกดีๆนะความรู้สึกไม่ดีเรากดทับหรือเราวิ่งหนีมันหรือเราเอาความรู้สึกอื่นมาทดแทนไม่ได้เขาบอกว่าเราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้รับรู้ความรู้สึกเราไม่ว่าดีหรือไม่ดีเพราะว่าเราเลือกไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยการที่เรารับรู้ความรู้สึกที่ดีและรับรู้ความรู้สึกที่ไม่ดีแล้วเราพูดออกมันไปสามารถสื่อสารได้เนี่ยคำพูดกับความรู้สึกเนี่ยมันจะตรงกันมันจะทำให้สื่อสารง่ายขึ้นแล้วการที่เราวิ่งหนีความรู้สึกจะทำให้เราไม่สามารถระบุความรู้สึกได้หรือการที่เราหาความรู้สึกอื่นมาแทนเช่น เราน้อยใจแต่เราเอาความรู้สึกโกรธมาใส่แทนเนี่ยมันก็จะทำให้ เรา สื่อสารได้ยากขึ้นและเราก็เป็นคนที่แบบไม่รู้จัก ไม่สามารถระบุความรู้สึกได้อย่างแท้จริง ถ้าเราเจอความรู้สึกที่รับมือได้ยากมันก็เป็นไปได้ว่าความรู้สึกนั้นอ่ะมันผูกติดอยู่กับความทรงจำบางอย่างในอดีตถ้าเรายังจัดการมันไม่ได้ เราต้องกลับไปสำรวจชุดความคิดของเรา ชุดความคิดเนี่ยผู้เขียนเขาก็บอกว่ามันเป็นประสบการณ์ในชีวิตที่เราสรุปด้วยตัวเองเพราะว่าเราอยากเข้าใจมันเพื่อที่จะใช้ป้องกันตัวเองเราก็สะสมไอ้ชุดความคิดเนี่ยไว้เรื่อยๆจนเรารู้สึก มันถูกแล้วมันถูกสำหรับเราเนี่ย มันก็เลยส่งผลต่อวิธีคิดและพูดของเรา การแสดงออกทางคำพูดของคนเป็น3ประเภท ประเภทแรกเนี่ยเป็นแบบน้ำตก คือรู้สึกยังไงก็โพล่งออกไปอย่างนั้นเลย คนฟังก็กระเด็นหนีหายหมดเลย แบบที่2ก็เป็นแบบ ทะเลสาบ อันนี้คือเก็บงำความรู้สึกไว้ แต่เขาก็บอกว่าทะเลสาบเนี่ยน้ำมันนิ่งๆใช่ไหม นิ่งๆเนี่ยมันก็ทำให้น้ำมันอาจจะเน่าได้ หรือรอวันระเบิดได้ อันนี้ก็ไม่ควร แบบที่3เนี่ยเหมาะสมที่สุดคือแบบก๊อกน้ำ คือเปิดเบาก็ได้ แรงก็ได้ น้ำร้อนก็ได้ น้ำอุ่นก็ได้ เราควรจะฝึกให้เป็นแบบที่3 ฝึกได้ด้วยการฝึกความฉลาดทางอารมณ์ แล้วเขาก็มีเขียนไว้ด้วยว่ามุมมองในการปฏิสัมพันธ์กันเนี่ย เรามักจะมองกันอยู่2แบบ คนจะมองอยู่2แบบ คือแบบ I'm okay อ่ะ คือฉันเป็นคนที่ดี you are not okay คือเธอเป็นคนที่ไม่ค่อยดี คือจะมองตัวเองดี แต่มองคนอื่นไม่ดี พอท่าทีการมองแบบนี้มันก็สื่อสารกันค่อนข้างลำบาก ในเล่มก็มีแบบฝึกหัดที่ทำให้เราได้ค้นหาชุดความคิดของตัวเองด้วย พอเรารู้จักชุดความคิดของตัวเองเนี่ย ก็สามารถที่ทำให้เรามาพิจารณาทั้งด้านดีและด้านไม่ดี แล้วก็ชุดความคิดนี่มันก็เปลี่ยนไปด้วยนะ เปลี่ยนตามวันเวลาตามสถานการณ์ของมันด้วย นิสัยพูดไม่คิดเนี่ยมันเกิดมาจากว่าเราถูกเลี้ยงดูมาในสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมแบบไหน บางทีการพูดของเราเนี่ยเราก็ไปลอกเลียนแบบคนที่เลี้ยงเรามา อันนี้คือนิสัยของการพูดไม่คิด ที่การเปลี่ยนนิสัยการพูดตามข้อต่างๆ ดังนี้ เทคนิคการฟังแบบ 3F ฟังเพื่อดึงความจริง 2. ฟังความรู้สึก 3. ฟังหาหัวใจสำคัญ เทคนิคการพูด <laughs> เขาสรุปเลยว่าการพูดที่ดีที่สุดคือการถามครับ แล้วเขาก็มีเรื่องเทคนิคการถามด้วย เซสชันนี้ก็ดีนะครับ ปัญหาของความรักมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราถามว่าทำยังไงเราถึงจะได้รับความรัก แทนที่เราจะถามตัวเองว่าทำยังไงเราจะรักเขาให้ได้มากขึ้น เหมือนกับการสื่อสารเลยว่าจงใช้คำพูดเป็นเครื่องมือในการทำความเข้าใจอีกฝ่าย หมั่นตรวจสอบชามคำพูดของตัวเอง ไม่ว่าใครก็รักตัวเอง ดังนั้นจงช่วยให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกมั่นคง เราต้องสื่อสารเพื่อให้เขารู้สึกมั่นคง ไม่ว่าใครต่างก็มีความจริงของตนที่ต่างกัน จงค้นหาความจริงของอีกฝ่าย ไม่ว่าใครก็จำเป็นต้องมีขอบเขตเพื่อความสัมพันธ์ที่แข็งแรง จงเคารพและรักษาระยะห่าง อย่าเรียกร้องมากจนเกินไป ระยะที่ใกล้เกินไปก็ทำให้เรามองไม่ชัด ส่วนระยะที่ไกลเกินไปก็ทำให้เรามองไม่เห็น โอ้โหแบบคมมากอ่ะ ชอบ โอ้โหแบบคมมากอ่ะ ชอบ ถ้าชอบคลิปนี้ <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาจากคลิปในช่อง YouTube มาครับแม่นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ Yes.